เกมนี้นะครับก็เจอกับอันดับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ของเซิร์ฟนะครับทุกคนนะก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะรอดไหมทุกคนนะก็มากับแผนใหม่นะ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับก็ผันตัวเองมาลองเล่นแผนนี้ดูนะครับก็ปกติก็เล่น สี่ สอง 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 ของแมนยูนะวันนี้ก็เปลี่ยนกันบ้างนะครับ ไปใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเองผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมากเพจผู้ติดตาม หนึ่งจุดแปด แสนขึ้นไปใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคนก็คุ้มนะครับเวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop มาทีมตรงข้ามได้เคลียร์ก่อนนะครับก็เวลาโดนเปิดก่อนเนี่ยก็พยายามบล็อกลูกเคลียร์ก่อนนะฮะทุกคนอย่าไปมือลอยนะเดี๋ยวโดนที่เด็ดลูกเคลียร์มาเสียประตูฟรีนะครับ เพราะว่า rank top ๆเนี่ยหรือว่าใครที่เล่นเป็นแล้วก็มักจะมีไม้เด็ดไม้เมากันตอนต้นเกมเสมอนะฮะ เนย์ม่ายังไงโอเคไม่มีอะไรนะ ไปยัดขึ้นหน้า ออกบนไปก่อนไปเรียบร้อยทันไหมเนี่ยจุดตบโอ้โหไม่ทันช้า เฮ้ยได้อยู่ บนไป มาคาฟูกระชากความเร็วมาเปิดโอเคไม่เป็นไรเอาเปิดมุมครับ มาได้ลองทีเด็ดเปิดมุมเมสซี่ ไปไปโอ้โหเอ็มบัปเป้ได้มงว่ะ ผมตั้งที่จริงผมตั้งไอ้นี่ไว้นะคานาวาโลไปยืนตรงนั้นครับอ๋อได้ปะเนี่ยปันโอ้โหติดโอ้ยไม่เข้าอีกโอ้โหอะไรวะ มาครับ แกตัวจากเปิดมงไม่เข้าเมื่อกี้ ไปลูกนี้ขอเต็มเต็มโอ้โหเต็มนะครับเต็มมือไอ้เหี้ยเวรกรรมนะ
Puestos atrás.
โอ้อะไรวะ อ๋ออะไรน่ะ โอเคได้อยู่นะทุกคน การบุกไม่ค่อยจะ น่ากลัวเท่าไหร่ยังถือว่ารับมือได้นะ ไม่ได้บอลไวมากนะครับ อ๋อมาแล้วจ่ายยาวขึ้นมาเคลียร์ได้ ยากหน่อย กินกองหลังผมยากหน่อยครับ
Hecho y sigue haciendo historia.
อืม
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó.
นี่ โชว์ไป double touch ยิง ไปเรียบร้อยนี่ไง double touch ยิง มา ก็เหมือนเดิมครับกันที่เด็ดลูกเขี่ยนะ นี่นี่เห็นไหมเราก็ press ไว้กระแทกแม้งั้นก็ดึงดึงกลับเลยก็ได้ถ้าถ้าเกิดว่าเขาจะใช้ที่เด็ดลูกเขี่ยเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้แบบว่าเอากองหน้าวิ่งกลับหลังอะไรเงี้ยเออไปดักในจุดที่กองหน้าเขาจะวิ่งไปนะครับหรือว่าเลือกที่จะ press ไวเข้าไปตรงๆตัวที่จะทำชิ่งก็ได้นะก็ ลองดูนะครับแล้วแต่เกมนะแล้วแต่เกมแล้วแต่คนที่เราเจอด้วยนะ
Lamentando.
เมสซี่ยังไง เอ้ยได้อยู่โอเคไปขึ้นหน้าเลย จ่ายนี้ก่อน
Les permite controlar el partido, pero queda
ยังไงกุลิตดึงเชิงหน่อย
por delante.
ล่างยาวลงยาวโอ้ยมึงวิ่งถอยขึ้นพอดีนึกว่าเป้จะวิ่งฉีกลงมาล่างแต่เมื่อกี้แม่งเห็นมันเดินยึกลงมาที่ไหนได้นะ ตัดขึ้นบนเฉยเลยจังหวะปาดยาวนะเสียเลยเสียเชิงเบิร์ด อ๋อ รัวรัวเฮ้ยเฮียแล้ว ชิบหายงานเข้า งานเข้าการช่าง บล็อกโอเคนี่ครับพลังของ match up นะทุกคน ก็เวลาเข้าบอลระยะประชิดเนี่ยแนะนำให้กด match up เข้านะ อย่าไปกด pressure แบบเข้านะ ไม่งั้นมันจะ ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเรา pressure เข้าค้างไว้ แต่ถ้าเกิดเรา match up พุ่งตอนที่อยู่ระยะประชิดตัวแล้วเนี่ย มันจะมีการ แซะขาของนักเตะเราด้วยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มการแย่งบอลได้ดีมากขึ้นนะ ดีกว่าการไปกด dash กด pressure ไล่ค้างไว้นะ แบบตอนไล่บอลถึงตอนที่มันถึงตัวแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่ถึงตัวก็กด dash นั่นแหละครับ วิ่งไปหาเขานะ มันจะได้เร็วกว่าเนาะ มาเข้าสู่เกมกันต่อครับ ยัดมา ทำชิ่ง ยก โอ้ย กดผิดได้อยู่ได้อยู่ นี่ไง โอ้โหอย่างเซฟ สเต็ปเดิมครับ กุลิตเปิดบอล ไป เลือกแท็กติกนิดนึง ยกหมาไม่ถึง กระเชาะไม่ได้ด้วย เดี๋ยวถอยก่อนนะ ดึงกลางรับถอยก่อนทุกคน เวลาโดนสวนลูกนี้เราต้องดึงกลางรับถอยนะครับ หรือว่าตัวไหนที่เราสวิตช์อยู่นะครับเราก็ดึงถอยมาเล่นเกมรับ แต่ตอนนี้จะโดนหรือเปล่า โอเคได้อยู่ ยกหนีก่อนเลยนะ เอาชัวร์นะครับ <laughs> อย่าไปติดเล่นหน้าประตูนะ เดี๋ยวซวยนะ เฮ้ย เพย์สุดท้าย ขอลองหน่อย เพย์ท้าย double touch ยิง โอ้ยเหี้ยติดไม่เงย ถ้าไม่ติดนะ น่าจะมีสกอร์ก่อนจบครึ่งแรกนะทุกคน ครึ่งแรกมาก็ได้มาหนึ่งศูนย์นะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนนักเตะกันหน่อย น่าจะเอาแค่โอเว่นก็พอละ มาเป็นทีเด็ดลูกเขี่ยของเรามั่งนะทุกคน ทำชิ่งไป บนเสร็จแล้วก็กุลิตต่อ อุ๊ย ไม่ทันเนี่ย
El uno a cero es una ventaja engañosa.
เวนละ
Para mí, tiene que salir a jugar el segundo tiempo como si estuvieran cero a cero.
ยังครับ ยัง <laughs> ยังไม่ ขนาดนั้นยังได้อยู่ อุ้ย มาดิ โอ้แต่จ่ายติดอีกแล้ว
Sí, excelente anticipo.
กอง กองกลางตัดดีเกิน มาดีเนม่าน้อง ไป quick counter ถึงเวลาสวน เอ้า ติด เนี่ย เราก็ดึงกลางรับนะ มาแบบบังกองหน้าเขาไว้นะ นี่ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยเลย อันนี้กองหลังไปอยู่ตรงนั้นเองนะ มันยิงติดเองนะ ไป บนไปครับ ยังไง วนก่อน มันขึ้นไม่ได้เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตะบี้ตะบันยัดบอลขึ้นนะ ถ้ามันไปไม่ได้เราก็ดึงกลับมาก่อนได้นะทุกคน หลอดม่วงไปเน้นๆ เผื่อ เผื่อเข้า
Pierda la pelota, los delanteros
เผื่อลัคกี้นะครับ
ya van a estar en campo contrario para atacar a toda velocidad.
โอ้ ไม่ถึง อ้าว ได้อยู่ มาโอเว่น double touch ยิง โอ้ ติดอีกแล้ว จะโดนสวนนะ เนม่า โอเค สวย มา กุลิต ยังไง ดึงเชิงก่อน
Me parece que se apuró.
เอ้า
Con una pausa podría haber generado un espacio mayor para habilitar
ดึงกลับนะกองหลัง อย่าไปเข้าบอลนะทุกคน ถ้าเกิดได้ส วีปตัวกองหลังแบบจังหวะเมื่อกี้นะ ถ้าเข้าบอลนี่ซวยนะ เราก็ดึงกลับมาคุมโซนนะ เน้นคุมโซนเป็นหลักกองหลัง อย่าใช้กองหลังเข้าบอลลึกเกินไปนะ แบบเอามาดินี่ลากมาถึงกลางรับอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะแบบนั้น ก็พยายามคุมโซนเป็นหลักนะครับ ส่วนตัวไล่บอลก็เอาตัวที่อยู่ใกล้หรือว่าเป็นพวกกลางรับกลางเชื่อมเป็นหลักนะ นี่เห็นไหม ไป ยัดหน้า อุ๊ย อีกแล้ว แจกบอลโง่ๆอีกแล้วกู ไง ระวังขวา นี่ อุ้ย จะโดนฟรีคิกหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องกันไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้กันนักเตะที่ยืน เนี่ย ยืนเป็นกระจุกกระจุก ใครยุกมันเนี่ย บางทีเขาอาจจะทูไปยิงได้นะ โอเค แต่เขาตัดสินใจยิงนะทุกคน ไป เป็นเปิดมุมครับ นี่ เลือกอันที่สามอ่ะ ไอ้ซูโน่ ซูน่า อะไรสักอย่างอ่ะ ดีนะ ผมว่ามันทำให้นักเตะเรามามารวมตัวกันใน ในกรอบอ่ะ เออ เวลาใครที่เล่นเกมรับตรงเปิดมุมธงเนี่ย ผมไม่แนะนำนะ ไอ้ man to man อ่ะ แม่งอย่างรั่วเลยนะทุกคน มันแบบไปประกบ แต่ว่าเวลาจังหวะเขาเปิดอ่ะ มันไม่ได้วิ่งตามมา เข้าใจปะ คือมันมันเหมือนประกบนะ แต่ แต่แม่งวิ่งทะลุมาเลย ไอ้ตัวที่มันจะหม่งนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แนะนำนะ โอเค ตัดได้ครับ พยายามมองหาตัวไหนวิ่ง ตัวไหนโล่งนะ แล้วก็จ่ายไปก่อน
Hay que sumar gente en ataque, poner la pelota en el área
เดี๋ยวมันก็ มี ตัวรอยิงเองแหละนะครับ นี่ double touch ยิงไป
y buscar el empate.
ไปเน้นๆ โอ้โห เน้นๆไอ้เหี้ย ออกข้างสนามมาชาติ เรียบร้อยครับ เน้นๆ เป็นไงล่ะมึง เน้นออกสนาม เหี้ยจัด เฮ้ย เห็นช่อง ไป มูเซล่า กระชาก ความเร็ว วนก่อน ใช้ความคล่อง ยก อุ้ยเอ้ย ติดใกล้กันเกินไปหน่อย ติด skinship เกินนะครับ อยู่ใกล้สัมผัสกับแนวรับเขาเยอะเกินไป กะจะวนมาแล้วก็ยกบอลนะ ทำชิ่ง
Terminó ensuciando.
ปั๊บ double touch ยิง นี่ไง กดท่าก่อน นี่ รอบแรกผมไม่ได้กดนะ เก็บไว้กดตอนแบบยิงได้สองศูนย์นะครับ เนี่ย เอาแบบว่าให้เขาหัวร้อนนะ มา เหมือนเดิมครับ การ เอ้า เขากดหยุดเกมนะ เปลี่ยนตัวหรือเปล่า
El arquero estaba demasiado tapado por los defensores.
หรือว่าเปลี่ยน แผน
Cuando quiso reaccionar, la pelota
ยังไง มันจะเปลี่ยนตัวนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนของเรามั่งนะ มี เอ้า เอ้ย เขากดยอมนะครับ น่าจะกดยอม โอเค เขากดยอมนะทุกคน ก็เกมนี้ก็เอาชนะมา สองศูนย์ นะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
se terminó ensuciando.